お別れの時間。最強の力。
สวัสดีครับเพื่อนๆ พบอีกแล้วผม H P S หัวใจนั่งเล่น The Game The King of Fighters All Star ก็คลิปนี้เป็นคลิปด่วนไปว่าวิกฤตเลยนะเฉพาะกิจเฉพาะกิจไม่ใช่วิกฤต ก็มีน้องๆขอมานะว่าพี่ครับช่วยทำแบบว่าเคลียร์กิจกรรมล็อกอินให้หน่อยดิว่ามันเป็นยังไงนะได้ครับได้ผมจะทำให้นะ ไป ก่อนอื่นเลยเราก็เข้ามาที่ตรงนี้นะ แล้วก็ไปที่ forum แล้วก็ให้เข้าไปที่วันที่13กรกฎาคมนะที่เขาบอกตรงเนี้ย13นะลงทะเบียนล่วงหน้า 3,000 รูบี ก็เลื่อนลงมานะ นี่ไหมเนี่ยตรงเนี้ยตรงเนี้ย กิจกรรมลงทะเบียนนะแล้วก็เข้าไปเลย มันจะบอกว่าประกาศลงทะเบียนล่วงหน้าใช่ไหมฉลองครบรอบ KOF 3,000 รูบี แล้วก็เข้าไปยังเว็บไซต์ตรงนี้นะสีน้ำเงินเนี่ยจิ้มไปเลย ก็จะเข้ามาหน้านี้นะ ไม่ต้องปรับ ตั้งนะครับปรับตั้งลำบาก ก็ ให้เลื่อนลงไปยังที่ตรงนี้นะ เนี่ย Login Community ใช่ไหมที่หลักนี่ 3,000 อันนี้ผมล็อกอินไปนะ13กรกฎาคมเนี่ย ก็ถ้าใครที่ใช้แอป Play Store นะของ iOS นะก็ให้ใช้จิ้มที่ iOS นะส่วนผมเป็น Android ก็ให้จิ้มไปที่ Google Play นะ อันนี้ก็เข้าใจกันนะ แล้วก็กรอกอีเมลนะตรงเนี้ย ขอเข้าไป จะอะไรก็ได้นะ จิ้มเข้าไป นี่ก็ใส่ที่อีเมลใช่ไหมแล้วก็จิ้มการยอมรับนะตรงเนี้ย จิ้มยอมรับแล้วก็ให้เข้าไปที่ Google Play นะ แล้วก็เข้าไปที่ลงทะเบียนล่วงหน้านะตรงเนี้ยพอเราลงไออีเมลแล้วนะอีเมลเรียบร้อยแล้วก็เข้าไปปุ๊บ ก็เนี่ยไหมที่อยู่อีเมลได้เข้าร่วมกิจกรรมเรียบร้อยแล้วนะ มันจะขึ้นมาอย่างนี้นะ อย่างเงี้ยหน้าตาอย่างเงี้ย แล้วก็ตกลงปั๊บ แปลว่าเราจะได้รอรับบี้ของวันกิจกรรมสิ้นสุดของเขานะ แล้วครับ และผมขอเสริมอีกอย่างนะ สำหรับตรงนี้นะสำหรับคนที่ว่ากลัวว่าจะสุ่ม fighter ไม่ได้นะ มาผมพาไปตรงนี้หน่อย ไอเนี้ยมันจะบอกว่าสามารถใช้ตั๋วนี้สุ่ม10ครั้งนะ สามารถรับตัวละครของคอมราโบนะ DOA เนี่ยภาค 6 ได้1ตัวละครนะ แต่ก็ไม่รู้ว่ามันเป็นตัวซ้ำที่เขาแจกไหมนะที่2ตัว อันนี้ก็ต้องแล้วแต่ดวงนะ ก็รับกันได้เลยพรุ่งนี้นะ รับกันมาเลย ครับส่วนตัวก็ขอจากลาไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ก็ทำมาแล้วนะ บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย
一緒に楽しもうね。
これは何？いうのっていいですね。 <laughs> 気持ちいい。
楽しんでおるか？
ずっとここにいたいな。